สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้จะพามาชม ศัตรูพืชชนิดหนึ่งเนาะครับผมทุกท่านที่ ทุกคนนั่น ปวดหัวพอสมควร นี่คือไรแดงเนาะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูภาพชัดๆครับผมเห็นบ่ครับผมตรงนี้ครับผม เห็นบ่ครับผมตรงนี้ครับผม เป็นตะข่ายใยเพิ่นบ่ครับผม เนี่ย ถ้ากระทบกับแสงแดดก็จะเห็นเนาะครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ วันนี้จะมาเล่าถึงสาเหตุว่า เป็นอย่างไรแดงคือจะมา เฉพาะเจาะจง รบกวนต้นไม้ที่เรารักเราห่วงเนาะครับผมทุกท่าน อันนี้คือต้นหูช้างด่างเหลือง นี่ครับ วันนี้จะมาบอกวิธี กำจัดเพิ่นแล้วก็ บอกถึงสาเหตุ เป็นอย่างเพิ่นถึงเกิดไรแดงครับผมทุกท่าน เป็นอย่างไรแดงถึงมารบกวนครับผมทุกท่าน นี่ไปรับชมกันเลยครับวันนี้ นี่ครับข้อสังเกต ว่ามีไรแดงมากินใบเราก็จะซีดถึงซีดแล้วครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่ครับเห็นป่ะครับ กำลังไต่อยู่เลยครับผม วิธี กำจัดแบบง่ายสุดๆก็คือ เราทำการล้างออกเลยครับผมทุกท่านทำการ เอาฟองน้ำไปล้างออกครับผม นี่ครับ แต่ถ้าแบบ เป็นแบบหลายๆครับผมทุกท่าน เป็นจำนวนที่หลายก็ ใช้ นี่ครับ เป็นออโทษครับผมอันนี้ กำจัดศัตรูพืชเนาะครับผมเกี่ยวกับ ไรแดงสำหรับการล้างนั่นผมจะบ่ได้ทำการล้างให้เบิ่งเด้อทุกท่านเพราะว่า ทุกท่านก็ทำเป็นอยู่แล้วเนาะครับผม แค่ล้างบริเวณ บนใบเลยกับใต้ใบเนาะครับผมทุกท่าน นี่ครับ อันนี้โดน ไรแดงกิน ออกเป็นสีขาวครับผมทุกท่าน อันนี้บางคนเข้าใจผิดนึกว่า จะเป็นหูช้างด่างขาว บ่แม่นเด้อทุกท่าน นี่ครับ นี่ครับความสวยงามของใบใหม่ที่เป็น งอกตามมาครับผมทุกท่านกระจายเต็มใบเลยครับผม นี่คือถ้า รากเพิ่นเริ่มเดินดีครับผม ก็จะ ใบใหญ่และก็งอกเร็วครับผมทุกท่าน นี่ผมบอกวิธีกำจัดไรแดงไปแล้วที่นี่ มาดูถึงสาเหตุว่าเพิ่นมีอาการรากเน่านิดหน่อยเนาะทุกท่าน ที่ผมลื้อเปลี่ยนดินลองดูครับผม นี่ครับถ้ามีอาการเป็นใบแบบนี้ครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นใบซีดๆแบบนี้ครับผมทุกท่านถึงบ่มีไรแดงก็จริงอยู่แต่ว่าที่มีใบซีดๆแบบนี้แต่ว่าบ่มี ไรแดงมาลงทุกท่าน สันนิษฐานเลยครับผมคือรากข้างล่างนั้นเพิ่นเริ่มเน่าครับผมทุกท่าน อาจจะมีการเน่าเล็กๆน้อยๆท่าน เป็นไปได้ให้ท่านเปลี่ยนดินหรือว่า ให้ท่าน รดน้ำน้อยลงเนาะทุกท่าน แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากเนาะครับผมทุกท่าน นี่ครับผม ยี่ห้อใดก็ได้เนาะทุกท่านเร่งรากเพื่อจะ ให้รากเพิ่นเดินใหม่อีกครั้งเนาะทุกท่าน นี่คือหูช้างด่างเหลืองนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยชอบน้ำปานใดพอดีวันนั้น ผมใช้ถาดรองแล้วลืมเททิ้งเนาะทุกท่านเลยทำให้รากคนเน่าเนาะทุกท่าน ฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ ท่านลดน้ำให้น้อยลงแล้วก็ระวังการลดน้ำ พยายามลดให้น้อยๆครับผมสำหรับหูช้างด่างเหลืองเนาะครับผมรากเน่ามากๆอ่ะให้ไปแช่น้ำเนาะทุกท่าน เพื่อเป็นการฟื้นฟูเนาะทุกท่าน แต่ว่าสำหรับข้อดีของเพิ่นเนาะหูช้างด่างเหลืองมันจะงอกหน่อเร็วเนาะครับผมทุกท่าน งอกขึ้นมาแล้วครับผมประมาณสองหน่อครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่ครับ พยายามใช้ไม้น้อยๆเนาะเขี่ยเบิ่งครับผมทุกท่านเพราะว่าที่ผมสังเกตเบิ่งอะค่อนข้างที่จะ หักง่ายครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นไข่ครับผมกำลังจะงอกขึ้นครับผม ตัวตัวนี้เป็นไข่ด้วยครับผมข้างๆหน่อครับผมเห็นไหมครับผม นี่ถ้าเพิ่นเกิดหน่อก็จะ งอกไข่ขึ้นมาพร้อมกันครับผมทุกท่าน เห็นไหมครับข้างๆนั้นครับผมขาวๆน้อยๆนี่ครับผม อันนี้คือไข่เพิ่นเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเคลียร์ฝั่งนี้ให้เบิ่งครับผม พอเคลียร์ฝั่งนี้ปรากฏว่ากำลังจะแทงหน่ออีกหน่อหนึ่งครับผมทุกท่าน นี่ครับ ค่อยๆเขี่ยนะครับผมส่วนมากถ้าเอานิ้วเขี่ยนะจะหักครับผมทุกท่าน ต้องเอาไม้เล็กๆครับผมค่อยๆเขี่ยเนาะครับผมถ้าจะเขี่ยดูเนาะ นี่ครับข้างหน้านั้นจะมีไข่อีกใบหนึ่งครับผมทุกท่าน เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับไข่เพิ่นนะครับผมนี่ เห็นไหมครับไข่ใบเล็กๆครับผม นี่ประมาณสี่เดือนกว่าครับผม ประมาณนี้เนาะครับผมสำหรับรากเพิ่น นี่ครับ สำหรับการดูแลรักษาก็ พยายามรดน้ำให้น้อยลงทีนี้ครับผมแล้วก็ ตรวจเช็คดูครับผมไรแดง ถ้ามีไรแดงเล็กๆน้อยๆเราก็ เราก็พยายามดูใต้ใบเพิ่นเนาะครับผมแล้วเคลียร์ออกแค่นั้นเองครับผมทำลายโดยการแบบง่ายๆครับผม นี่ครับผมพยายามเช็คดูใบเพิ่นเรื่อยๆครับใต้ใบครับผมทุกท่าน จะพาชมเบื้องรากใหม่ที่เพิ่นเดินเนาะครับผม เนี่ย ก็จะเห็นว่ารากใหม่กำลังเดินใหม่ครับผมนี่ครับ นี่ครับเริ่ม ทะลุข้างกระถางดีแล้วครับผมนี่ครับ นี่แสดงว่ารากเริ่ม กลับขึ้นมาเดิน ดีแล้วครับผม นี่ครับ ข้อดีของกระถางใสเนาะครับผมทุกท่าน นี่ครับรากกลับขึ้นมาเดินดีอีกแล้วเนาะครับผมอันเราพยายามรดน้ำให้น้อยลงแล้วก็ จง เบิ่งไรแดงเพื่อนครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนอ่อนแอก็ไรแดงก็จะตามมาเนาะทุกท่านนี่คือเป็นสาเหตุของ มีไรแดงเนาะทุกท่าน เราก็ทำการ ปกไว้บริเวณเงาเพื่อนเพื่อให้เลี้ยงหน่อ ที่เพื่อนกำลังจะงอกเนาะทุกท่าน นี่ ประมาณนี้เนาะครับผม สำหรับราคาหูช้างด่างเหลืองนั่นราคาแตะต้องได้แล้วท่านก็ลองไปหาเบิ่งในกลุ่มเด้อทุกท่านถ้าท่านอยาก เลี้ยง แต่ว่าวิธีการเลี้ยงนั้นก็ระวังเรื่องแค่เรื่องน้ำกับเรื่องนี่แหละครับผมเรื่อง ถ้าต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงนั่นพวกไรแดงก็จะบ่ค่อยมารบกวนเนาะทุกท่านเนาะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ในการดูแลหรือว่าการกำจัดไรแดงเนาะทุกท่านโปรดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจเด้อทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ